ต่อไปเราจะไปที่จุดคลายแม็กซ์ครับ เพื่อมาเพิ่มพลัง energy ให้แก่ตัวเองนะครับ
<laughs> อันนี้จริง
ก่อนที่หน้าร้อนสามเดือนจะไม่ได้หยุดเพื่อเงินรางวัลให้ดูเหมือนขยัน
ห้าพันอุ้ยอันนี้อะไรคะ
แล้วข้ามดิ้งครับ
Welcome เดี๋ยวอุ้ยตายแล้ววิวทะเล
มีเฉพาะห้องที่แบบว่าราคานิดหน่อย
อ่อนเนอะ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้จะเป็นสระนะครับส่วนตัว ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
อันนี้สระนี้เราเล่นส่วนตัวไม่ต้องลงไปเล่นข้างล่างเนาะ
ใช่ แล้วมันก็มีระบบผ่อนคลายด้วย
อ๋อเป็นจากุซซี่นะคะ
คล้ายๆจากุซซี่อ่ะกึ่งจากุซซี่ อืม อืม กลางคืนก็มีไฟเปิดถ้าจะสวย
โอ้โหวิวอันนี้สวยมาก วันนี้เรามาเหนื่อยๆนะคะ โอ้รู้สึกว่าตา ตาเบ้าตาดำมากเลยอ่ะ
ฉันจะพักผ่อนแล้ว
เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอ แช่น้ำชมวิวก่อนนะคะ